ดวงหมัดมวยกันบ้างค่ะที่ประชุมไอบานั้นก็ไม่ให้การรับรองคณะทำงานของการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยเร่งให้จัดการเลือกตั้งสมาคมมวยสากลใหม่ภายในเดือนสิงหาคมนี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะยังคงให้สิทธิ์ทีมกำปั้นของไทยลงแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกได้ค่ะ
ตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.ได้เพิกถอนใบอนุญาตให้ใช้คำว่าแห่งประเทศไทยออกจากสมาคมมวยสากลสมัครเล่นพร้อมส่งรายชื่อคณะทำงาน 9 คนให้กับสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติหรือไอบารับรองเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆแทนสมาคมมวยสากลสมัครเล่นนั้นปรากฏว่าในการประชุมคณะกรรมการบริหารของไอบาที่ประเทศคาซัคสถานเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาไอบาได้สรุปออกมา 3 ข้อคือ 1. ไม่ให้การรับรองคณะทำงานของกกท.ซึ่งมีนายมนตรีชัยพันธ์เป็นประธานรวมถึงกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า Thailand Boxing Association ที่เสนอชื่อเข้าไปพร้อมกัน 2. ขอให้ประเทศไทยดำเนินการเลือกตั้งสมาคมมวยสากลสมัครเล่นให้เหลือเพียงสมาคมเดียวจากนั้นให้ส่งให้ไอบารับรองภายในเดือนสิงหาคมนี้ และ 3. ไอบาอนุญาตให้ประเทศไทยโดยคณะกรรมการโอลิมปิกส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันไอบา World Championship 2011 ในระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึง 10 ตุลาคมนี้ที่ประเทศอาเซอร์ไบจานซึ่งเป็นการคัดเลือกโอลิมปิกรายการแรกได้ตามปกติ ส่วนทางด้านทีมกำปั้นไทยซึ่งขณะนี้ได้ทำการเก็บตัวฝึกซ้อมที่ศูนย์กีฬากกท.ต่างพอใจในสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมและมีขวัญกำลังใจที่ดีมั่นใจว่าจะคว้าโควต้าไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีหน้าได้
ครับผมคิดว่าเก็บตัวที่นี่ก็ดีครับเพราะความพร้อมมันก็ เพียบพร้อมไปหมดหรอกครับไม่ว่าจะเป็น เวทีหรือว่าห้องเวทหรือว่าการที่วิ่งที่อะไรเงี้ยผมคิดว่าที่นี่พร้อมครับ
ผมว่าก็ณขณะนี้ก็ร่างกายก็เริ่มเข้าที่เริ่มนะครับเวลาที่เหลือก็น่าจะพร้อมกันเต็มร้อยทุกคนครับ ก็มั่นใจกันทุกคนนะครับว่าไปก็อยากได้โควต้าไปโอลิมปิกครับ
ก็ตอนนี้ก็ ขอกำลังใจอย่างเดียวครับ เพราะว่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ก็มีพร้อมหมดทุกด้านทุกอย่างครับ
ความพร้อมตอนนี้ร่างกายก็ประมาณ 60-70 อยู่เลยครับ ยังไม่เต็มร้อยครับ ก็เวลาที่เหลือนี่ก็ยังพอมีเวลาครับ ก็จะตั้งใจซ้อม คิดว่าถึงตอนนั้นร่างกายคงเต็มร้อยครับ
สำหรับประเทศไทยจะส่งนักชกเข้าร่วมการแข่งขันศึกไอบา World Championship ที่ประเทศอาเซอร์ไบจานจำนวน 8 รุ่น โดยในขณะนี้ได้ตัวนักมวยแล้ว 5 รุ่น คือในรุ่น 49 กิโลกรัม แก้วพงประยูน รุ่น 56 กิโลกรัม วรพจน์เพชรคุ้ม รุ่น 60 กิโลกรัม สายลมอาดี รุ่น 64 กิโลกรัม วุฒิชัยมาสุข และรุ่น 69 กิโลกรัม อภิเชษฐ์แสนสิทธิ์ส่วนอีก 3 รุ่นจะมีการประลองก่อนจะส่งรายชื่อเข้าแข่งขันภายในวันที่ 25 สิงหาคมนี้